สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AnnieClay แม่บ้าน Texas เมืองคาวบอยค่ะ วันนี้แอนกับเทย่าจะพาไปเที่ยวเมือง Dallas รัฐ Texas ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็จะไปนอนพักที่บ้านเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยนะคะว่าทำไมเราถึงชอบไปที่นั้นนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนกันบ้าง กินอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ มาถึงที่ Dallas นี่ก็เที่ยงพอดีเลยนะคะ ถึงเวลาทานข้าวเที่ยงก็เลยชวนเพื่อนออกไปทานข้าวกันค่ะ แล้วแอนเองก็เป็นคนที่อยากจะกินติ่มซำเองก็เลยชวนกันไปค่ะ ร้านใน Dallas มันก็จะมีไม่กี่ร้านนะคะ ร้านนี้เราเคยได้ยินมา เราก็เลยมาลองทานค่ะ สรุปแล้วไม่อร่อยเลยค่ะ ไม่น่าจะกลับมาอีกเลยค่ะ อาหารก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ คือหมายความว่าไม่ได้ร้อนจัด ที่สำคัญคือน้ำจิ้มไม่มีจิ๊กโฉ่วเป็นไปได้ยังไงไม่มีจิ๊กโฉ่ว ไม่คือมีแต่ซอยซอสหรือซีอิ๊วอย่างเดียวนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่พริกน้ำมันนั่นนะคะ ใส่เข้าไป พูดง่ายๆ มีรสเค็มรสเดียว ไม่กลับมาอีกค่ะ แน่นอน แต่บรรยากาศเขาดีนะคะ ดูสิคะ ดูใช้ได้เลยค่ะ เรามาแวะซื้อเนื้อกับปลาหมึกไปทำเนื้อย่างเกาหลีกันตอนเย็นนะคะ นี่ถ่ายรูปเนื้อสวยๆให้ดูค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ จะต้องแวะร้านเบเกอรี่แนว เอเชียนะคะ แต่ว่าชื่อร้านเขาเป็นชื่อออกฝรั่งเศสเลยนะคะ ชื่อ Paris Baguette แต่ว่าข้างในเป็นของเอเชียเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างน่ากินมาก แอนก็ซื้อไม่กี่อย่างเองหรอกค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ พวกนี้จะเป็นแนวออกโดนัทโดนัทนะคะ อย่างนี้ค่ะ เอาอันนี้ทีรามิสุน่ากินมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ของพวกทอดๆ อันเนี้ย แอนชอบมากเลยค่ะ เคยลองซื้อมากินแล้วอร่อยดีมากค่ะ ที่มีฮอทดอกนี่ก็อร่อย อร่อยเกือบทุกอย่างเลยจริงๆบอกเลย แต่ว่ากินได้ไม่ทั่วถึงค่ะ อันนี้เป็นพวก Danish ครีมชีสทั้งหลายนะคะ อันนี้แอนก็ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็มาทางตระกูลครัวซองทั้งหลายค่ะ มีทุกชนิดเลยค่ะ แบบบิดแบบกลมแบบ ใส่ทุกอย่าง <laughs> มีทุกอย่างเลยค่ะ น่ากินมาก ส่วนอันนี้จะเป็นของที่มีครีมสดนะคะ ก็จะอยู่ในตู้เย็น แสงไฟสาดส่องสวยงามน่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเค้กโรลด้วย มีโอ้ยเต็มไปหมดเลยดูสิคะ มีทั้งทาร์ต มีทั้งเค้ก น่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เบเกอรี่แบบนี้หาที่ร้านฝรั่งไม่มีนะคะ พวกแซมวอลมาร์ทเงี้ยไม่มีแบบนี้แน่นอนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นฝั่งหน้าร้านนะคะ ตกแต่งน่ารักสวยงามค่ะ น่ากินมาก ดูสิคะ หน้าร้านดูดีมากค่ะ ก่อนกลับบ้านเพื่อนนะคะ เราได้แวะร้านชานมไข่มุกค่ะ ชื่อร้าน Tiger Sugar ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ และวันนี้แอนสั่ง Black Sugar Taro Cream Mousse ซึ่งก็คือ Black Sugar น้ำตาลดำใช่ไหม แล้วก็ไข่มุกสีดำอันนี้นะคะ แล้วก็มีเผือกค่ะ เผือกแท้ๆบดค่ะ ก็ไม่หวานมากนะคะ อันนี้แอนลองชิมแล้วอร่อยมากค่ะ อันนี้ชอบมากจริงๆ แต่ว่าไม่กินบ่อยค่ะ นานๆเข้ามาในเมืองก็จะกินทีหนึ่ง ก็จะสั่งครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ถือว่าผ่านมากๆเลยค่ะ ถ้าใครได้แวะมาแถวนี้ ร้านนี้แนะนำเลยค่ะ เลิศเลิศเลิศ แป๊บๆก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ เย็นนี้เรามีเนื้อย่างเกาหลีที่เราซื้อเนื้อหมูกับเนื้อวัวที่หมักแล้วแบบเกาหลีนะคะ มาย่างกินกันเองค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนกุ้งมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้กินนะคะ อร่อยมากๆค่ะ หายอยากไปเลย แม้ว่าครั้งนี้มันจะหวานไปกว่าครั้งก่อนๆก็ตาม แล้วคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองค่ะ วันนี้นะกุ้งตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้หนูนะคะ ทอดปลาสลิดและไข่เจียวทานกับข้าวให้หนูค่ะ เดี๋ยวจะออกไปซื้อของกับแม่ค่ะ อันดับแรกเราแวะที่ร้านเหล้าเกาหลีกันค่ะ หรือโซจูนั่นเองค่ะ ดูสิคะมีขวดน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยค่ะ ขวดสวยทุกขวด ส่วนอันนี้นะคะเป็นแบบพรีเมียม สี่สิบ เหรียญ อืม สวยมาก อันเนี้ยน่ากินทั้งนั้นเลย ตรงนี้คือชุดกิฟต์ที่แอนต้องการมากๆเลยค่ะ แต่เปลี่ยนใจไม่เอานะคะ แต่ตอนนี้อยู่บ้านอยากได้แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะกลับไปเอา แล้วเขาก็ทำหลากหลากหลายรสมากๆเลยค่ะ มีรสยาคูด้วย เขาเรียกว่าโยเกิร์ตนั่นเอง แล้วก็ดูสิคะ ขวดเขาสวยทุกอันเลย อยากจะกินน้ำลายไหลเลยเนี่ย เออ ดูสิคะ ขวดสีชมพูสวยมาก แค่เอาขวดนะคะ มาใส่ดอกไม้มันก็สวยแล้วนะ แอนว่านะ ตอนนี้แอนกำลังบ้าโซจู อยากกินโซจูไม่รู้ทำไมถึงเปรี้ยวปาก วันนี้แอนมีนัดกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานัดก็เลยไปแวะร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีดูของกันนิดหน่อยค่ะ เจออันนี้แปดเก้าเก้า มีแบบนี้ด้วย กล่องอาหาร ดู มีที่ปิ้งปลาหมึกด้วยค่ะ อันนี้เอ่อสามสี่เก้าไม่แพงเลยนะ และเราก็ถึงเวลาที่รอคอยค่ะ อาหารกลางวันวันนี้เน้นราเมงค่ะ เพราะว่าแอนเป็นคนอยากกินราเมงเอง เพราะว่าแถวแถวบ้านไม่มีนะคะ ก็เลยอยากมากินแบบแท้ๆที่นี่หน่อย อันนี้เป็นปลาหมึกย่างค่ะ ราเมงของแอน ราเมงของกุ้ง แล้วก็ทาโกยากิ แล้วก็โอโคโนมิยากิ ส่วนเทย่ากินบะหมี่เปล่าๆใส่กับน้ำซุปนะคะ แค่นั้นเขาก็กินได้สบายๆแล้วค่ะ ขอบคุณเอ๋มากๆสำหรับอาหารอร่อยๆมื้อนี้จ้า ทีนี้ก็ไปแวะซื้อ corn dog ที่ร้าน โอ เค Dog นะคะของญี่ปุ่นหรือเกาหลีนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ดูน่ากินนะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารแถวๆนั้นค่ะ ฮอทดอกทอดของที่นี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลย แอนก็เลยอยากลองดูค่ะ วันนี้แอนก็สั่งไปอย่างหนึ่ง ดูสิคะ น่ากินไหมคะ น่ากินเนาะโอเค นี่ค่ะ โอเค corn dog เราจะมารีวิว
ปกติ สอน
Hey guys, it's so yummy.
ถูกแล้วสีแดงกับสี
อืมแต่แป้งอร่อย
It's so yummy though.
แป้งอร่อย
We love it.
อาหารเย็นๆนี้เป็นกุ้งย่างกับส้มตำหอยเชอรี่ และก็ปูสดนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ปิดท้ายด้วยของหวานด้วยค่ะ แล้วก็โชว์จากลูกสาว
She knows thing about I say. I tell her to point her cause she's mountains like he really knows. I don't believe you.
คืนนี้เด็กน้อยต้องหลับฝันดีแน่ๆเลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนเนอะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ แล้ววันนี้ก็ว่าจะกลับแต่เช้านะคะ แต่พอดีเพื่อนชวนไปบ้านเพื่อนเพื่อที่จะพาไปเจอลูกสาวเขาค่ะ แล้วก็ไหลตามเขาไปค่ะ ยังไม่กลับบ้านค่ะ กว่าจะได้กลับบ้านก็นู่นบ่ายสามเลยค่ะ และวันนี้เป็นวันแรกที่เทย่าต้องเรียนออนไลน์ด้วย ก็เลยออนไลน์นิดหน่อยค่ะ กว่าจะกลับบ้านก็บ่ายสองครึ่งค่ะ แล้วก็กลับถึงบ้านประมาณห้าโมงครึ่งไปเรียนเต้นต่อเลยค่ะ แล้วทริปแห่งความสุขที่ Dallas ก็จบลงตรงนี้ค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะว่าเราจะพาไปที่ไหนอีกค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย